เป็นกะเทย 500 ชาติ คำสาบานก่อนขึ้นให้การและคำขู่แช่งที่คนยุคต้นรัตนโกสินทร์กลัวกัน แช่งให้เป็นกะเทย 500 ชาติ คำสาบานก่อนขึ้นให้การและคำขู่แช่งที่คนยุคต้นรัตนโกสินทร์กลัวกัน มุมมองของผู้คนที่มีต่อบ้านเมืองใดบ้านเมืองหนึ่งในอดีต หรืออาจมาจนถึงปัจจุบันด้วย มักประกอบด้วยตัวชี้วัดสำคัญอย่างเรื่องกฎหมายในแต่ละพื้นที่ สำหรับมุมมองของบุคคลภายนอกต่อสยาม มีบันทึกของชาวต่างชาติที่พูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมหลากหลายชิ้น บางชิ้นเล่าถึงกระบวนการภายในศาลที่น่าสนใจ ซึ่งประกอบด้วยการเอ่ยถึงคำสาบานอย่างหนึ่งว่า หากตนให้การเท็จ ขอให้เป็นกะเทยถึง 500 ชาติ ในเอกสารสยามเรปโพซิตอรีซึ่งรวบรวมบันทึกของชาวต่างชาติจากตะวันตก ลงพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ข่าวภาษาอังกฤษในกรุงเทพมหานคร เนื้อหาส่วนหนึ่งบอกเล่าถึงสภาพที่ชาวต่างชาติพบเห็นในศาลไทย และบรรยายรายละเอียดขั้นตอนในศาลเอาไว้ ประกอบกับความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบของศาลไทยไว้ด้วย เอกสารสยามเรปโพซิตอรีเล่ม 4 เนื้อหาส่วน ระบบศาลยุติธรรมของสยาม Siamese Judiciary เริ่มต้นด้วยการบอกเล่าสภาพการดำเนินคดีของไทยว่า ชาวสยามมีประมวลกฎหมายแพ่ง Code of Civil และกฎหมายอาญา Criminal Laws ที่ยอดเยี่ยมหากถูกบังคับใช้อย่างเหมาะสม แต่ว่ากระบวนการพิจารณาคดี Judiciary กลับปรากฏการทุจริต นานๆ ครั้งจะเกิดการพิพากษาตัดสินให้ฝั่งที่จ่ายสินบนมากกว่าเป็นฝ่ายได้คดีไป ข้อเขียนเดียวกันยังเล่าถึงสภาพการไต่สวนคู่ความว่า ตราลาการนั่งบนเสื่อที่ปูอยู่มุมหนึ่งของศาล มีหมอนหนุนข้อศอกวางด้านข้างตัว ขณะที่คู่ความพยานจะนั่งหมอบที่พื้น ชาวต่างชาติยังบันทึกคำสาบานที่ผู้ให้การเป็นพยานจะเอ่ยในกระบวนการพิจารณาคดีด้วยว่า พยานจะถูกนำตัวไปที่วัดของศาสนาพุทธ และมีกล่าวคำสาบานว่า ข้าพเจ้าถูกนำตัวมาที่นี้ในฐานะพยานของคดีความ ขอกล่าวต่อหน้าพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ว่า จะไม่เข้าข้างฝ่ายใด ไม่โน้มเอียงไปตามความคิดเห็นใดๆ ไม่ได้เกิดการจ่ายเงินเป็นผลประโยชน์หรือจ่ายเงินล่วงหน้าให้ข้าพเจ้า หากสิ่งที่ข้าพเจ้าให้การเป็นความเท็จ หรือสิ่งที่ให้การไปทำให้บิดเบือนความจริงจนทำให้การตัดสินคดีผิดทิศทางไป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Three Holy Existences ต่อหน้าข้าพเจ้าร่วมกับเทวดาทั้งหลาย Devadas แห่ง 22 สรวงสวรรค์ 22 Firmament ลงโทษข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าตายแล้วให้ตกนรกเผชิญการทรมานอย่างแสนสาหัสหลายกัลป์ หากไม่ตกนรก ก็ให้ไปอยู่ในร่างของทาสและทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวด ความยากลำบากขั้นสุด หรือให้ไปเกิดใหม่ในร่างสัตว์ตลอด 500 ชาติ หรือเกิดมามีทั้งอวัยวะเพศชายและเพศหญิง เฮอร์มาโฟรไดต์ 500 ชาติ สภาวะการลงโทษดังกล่าวยังปรากฏในเอกสารบันทึกเรื่องระเบียบในสมัยรัชกาลที่ 1 หรือช่วงต้นรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงยกสภาพ กะเทย 500 ชาติ นี้มาขู่ถึงผู้ชายที่ล่วงเกินภรรยาของผู้อื่น ใจความตอนหนึ่งว่า ครั้นดับสังขารอนาคตไปตกอยู่ในโลกกุมภีนรก 60,000 ปีแล้วขึ้นมาทนทุกขเวทนาอยู่ในอุสุทนรกสิมพลีไม้งิ้ว หนามยาว 16 องคุลีนายนิรยาบาลรุมกันทิ่มแทงแร่งการุมกันจิกครั้นสิ้นกรรมขึ้นมาเปนหญิง 500 ชาติ เป็นกะเทย 500 ชาติ เป็นสัตว์เขาตอนเสีย 500 ชาติ บาปกรรมในอบายภูมิฉะนี้